ระดับนี้ก็คือว่าไม่ต้องสอนอะไรมากมายแล้วเราแค่แบบว่าไม่ต้องประมาทอย่างเดียวหนึ่งคือว่าเขาอยากลอยหน้าลอยตาหน่อย เพราะเขาไม่เคยโดน เคยโดนปะ อ่ะพอเคยโดนแล้วก็จะจำนะทีนี้แม่นปะครับอาจารย์ เพราะเขาไม่เคยโดนเพราะว่าเขาเขาแบบว่าบางทีมันมันเหมือนว่าเราทนได้ แต่พอมันตัวจุดโฟกัสมันมันบ่ได้เลยมันหลับเลย นี่ก็คือว่าไม่ต้องยากเลยต่อยกับคนเขา step เขาจะดีนี่ footwork เขาดีได้คนญี่ปุ่นป้อนป้อนป้อนนะ คนญี่ปุ่นนี่ถ้าล้มบ่อยๆนี่เสร็จเรา พอเข้าวงในนี่ขวางเลย ไม่ต้องไปสอดเลยปึ๊บขวาง ยืดตัวขึ้น เออเท่าไร ไม่ได้ไม่ได้ละแค่นี้ก็ผิดละนี่ครับนี่ขวางหน้าไม่เป็น ผมกลัวไปใช้กับค่ายผมไม่ดี เออหยอกนะครับเพิ่มนี่เนี่ยขวางในบาลานนี่ดันขึ้นมาเลย เห็นป่ะเนี่ยเจ็บป่ะล่ะ
บอกครับ
เจ็บป่ะดังแอกป่ะ
บ่เจ็บครับ
เอาเอาเอาดีๆมาไม่เบิ้งเพิ่มนี่ ไปเด่น นี่คือมือเดียว นี่เราเอาตัวนี้ช่วย นี่เขาไล่ช่วย ไม่ใช่ว่าขวางหน้าแล้วเราจะไปทำนี่ขวางนี่เราก็เสร็จแล้วครับแต่ถ้าเราขวางเรายืดตัวขึ้นแล้วเขาไหลช่วยไป หัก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 คุณหักคนละค่ายมา ลองดู
อะไรเจ็บ
ปัดนิดเดียว
โอ้ย
นี่ครับเนี่ยปึ๊บ นี่มันหักได้เลย
โอ้ย
ใช่จริงอันนี้คือเรื่องจริงเคล็ดลับอันนี้คือเคล็ดลับนะผมจะสอนให้แต่ค่ายผมแต่คือนี่น้องรักอันนี้คือเจ็บจริง พอเขาล้มบ่อยๆนี่ คนญี่ปุ่นนี่ไม่มีแรง นับทางที่ดีบอกคำเดียวว่ากัดฟันหน่อยไม่ต้องประมาท บอกได้แหละบอก ยืดจุนไปเพราะว่าเขาลอยหน้าไฟที่แล้วเนี่ย เราจะเป็นยังไงได้ชอบจับหัว มาจับให้ชนะแล้วกัดเชียว